ตอนนี้ตรงฟุตบาทที่ริมลาดพร้าวนะผมเนี่ยอ่าสถานีลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดนะแล้วก็ไปตรงเลียบด่วนเขากำลังทำอะไรอยู่เดี๋ยวเราคอยดูกันว่าเขาจะทำอะไรกันนะครับเขาจะปูใหม่หรือทำยังไงครับ เดี๋ยวรอจนแล้วเสร็จเนาะ นี่ วันนี้ เป็นวันพุธเนาะ วันพุธที่สี่เปล่า ยี่สิบสี่มิถุนาเดี๋ยวรอดูกันว่าแล้วเสร็จแล้วมันจะเป็นอย่างไร เด้อ วันก่อนเพิ่งทำไอ้นั้นเนาะวันนี้ก็รื้ออีกแล้ว โอ้ยาวเลยครับผมไปถึงนู่นเลยเนี่ยตรงเลี้ยวเข้าเลียบด่วนนะครับผม วันนี้เป็นวันพฤหัสนะนี่เขาปู เขาลาดคอนกรีตละ นี่ โอ้ทำเร็วจริงวันเดียวนะครับเนี่ย เนี่ยตรงนี้ก็คือตรงที่ อ่าถนนลาดพร้าวตัดกับเลียบด่วนเนาะ ตรงที่เลี้ยวเข้า ถนนเลียบด่วนนั่นเอง เนี่ย เออเขาทำว่องไวแฮะ เดี๋ยววันนี้ก็คงจะ อ่าปูกระเบื้องแล้วมั้ง ครับ นี่อุ้ย มีการทับรอยแล้วครับผมรอยพระพุทธบาท นี่ นี่นี่เต็มเต็ม คนก็มีครับผม ทั้งคนทั้งน้องหมานะครับผม เนี่ยครับผม คืบหน้าเร็วแฮะ วันนี้วันศุกร์นะปูนแห้งแล้วนั่นเดินได้แล้ว แน่ปูนแห้งแล้วเดี๋ยวเขาก็ปูเนี่ย ปูกระเบื้องครับผม เนี่ยก็ตั้งไว้แล้ว แน่ก็ทำแบบ เขาเรียกว่า อ่า ฟุตบาทใหม่นะครับผมริมถนนลาดพร้าวนั่นเอง แดม นี่นี่นี่ วันจันทร์น่าจะเสร็จเนาะ คิดว่า เนี่ย ฟุตบาทใหม่ครับผม นี่ สวยงามจริงๆ นี่รอยเมื่อวานแห้งแล้วเนี่ย ฟุตบาทใหม่ชีวิตใหม่ของคนเดินริมถนนนะครับเดินสะดวกสบายแน่นอน ข้างบนก็มีรถไฟฟ้าข้างล่างก็ฟุตบาทดี จริงๆ